ต้นเอ้ย
เปลี่ยนกันได้บัดนี้เนาะ บอนได้งานใครดอกงานไกลกัน ไกลกันโอ้ย
ได้ยังจะบอกเด้อให้เด็กน้อยยืน
อืม เอาเปิด เฮ้ย
ค่ะพูดดีได้ค่ะสิเป็นหยังดีได้แล้ว
อ่า <laughs> โดยอ่ะสบายดีทั้งวาสีเด้อ
กินแล้ว
เออ ครับสวัสดีเด้อสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบอร์สุขุสู่คน ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวน้อยอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มาต่อกันอีกอ่า
แล้วเรียบร้อย
รอบสองพ่อแม่พี่น้องเอ้ยพวก
จะตั้งบ่
อ้าตู้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ไวพอสมควรเนาะ มาบัดนี้เพิ่นย้ายไม้ย้ายโต๊ะเรียบร้อยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อืม
โอ้เฮ็ดอันนั้นมันบ่บ่
อืม
เอาว่าเอาว่า
ไวแฮงอะดิ
เอาแล้วบอกเด้อ
แต่ย่านแท้ กระโดดตุกลงมา
น้องล่ะ น้องล่ะถือคุกมาเยินอันนี้ให้พ่อสร้างเลยลูก ต้นเอ้ย
เปลี่ยนกันได้บัดนี้เนาะ บอนได้งานใครดอกงานไกลกัน ไกลกันโอ้ย
ได้ยังจะบอกเด้อให้เด็กน้อยยืน
อืม จากนั้นก็ใส่เสาดังพ่อพี่น้องเอ้ย อืมไวๆเนาะมันก็ไวพอสมควร
โดยสบายดี คือว่าพากันถือคุกเวลาย่างออกมานอกฮะ ฮะ โอ้บ่ทียูทูบลูกสาวข่อยบ่เด้อ เดี๋ยวจะเข้าไปอยู่พื้นไหน อาจจะได้คนตีระบอกเลย
โดยโดย
ไม่เอ้ยผู้ลูกก็หาเก็บไม้ที่ว่าเพิ่นโตะออกไปคานไปกองไว้
เอาต้นตัวหน้าที่สองเลยบ่ ฮะเออหน้าใหญ่เลยแหละ
เพิ่นจะค้ำกอง
ทางนั้นก็เฮ็ดเนาะพ่อพี่น้อง
ยามมาเพิ่นเฮ็ดหันเฮ็ด
อืม
เบิ่งเด้อเวลาเก็บแล้วเงยขึ้นเงยลงได้ โอ้แม่อยู่หรือ อ่าไป เออเก็บกองไว้ลูกมาเพิ่นเทคานมันจังสบาย
อ๋อ
ได้
บามันนะเก้าสิบบามันนะ เออ ชุดน้ำแม็ดหนึ่งวะ เออบาบามันเก้าสิบแล้วก็ เพื่อขึ้นไปอีกสิบเซนนั่นเลย เมตรหนึ่งนั่นแหละ
โอ้ทางนั้นก็กำลังเทคานพ่อพี่น้องเอ้ย
เก็บของไว้ลูก
ทางบ้านน้องหมวยเนาะ แต่บ่ฮู้ว่าทางน้องหมวยแม่เพิ่นคาเวียกบ่หรือว่าแนวใดพ่อพี่น้องเอ้ย บ่เห็นเพิ่นมา
บอกเด้ออยากได้ก้อนตอกก้อนตี
อืม
แล้วลูกไม่ตอกเก็บไปกองไว้หม่องเดียว เออ ไม่อยู่ตรงเทิงนี่เก็บลงไปเลย เออ
อืมอันนี้ก็ไม่เสร็จเนาะ
เดี๋ยวถ้ากันเก็บไม้เก็บตอกออกแต่นี่ลูกมื้ออื่นนี่เพิ่นสิเอาน้ำมามาน้ำได้นี่แป้งเอาลงแล้ว เก็บมาเดี๋ยวแดดอ่อนๆนี่มาพระที่ดินที่ดอนนี่ที่ก็อยู่ซื่อๆเนี่ยใดเฮาซอยได้เอาเก็บเอาตะปูลูก อืม เบิ่งอันนี้เพิ่นหมายบ่มันเฮ็ดของน้ำของใน เนี่ยออกตาม โอ้โหย โอ้ยเราบ่ผ่านบ่ผ่านเลย
มันบ่เห็น
เดินมาบุญมาว่า เออที่อยู่นี่เป็นเรื่อง เออแล้วก็ที่ มีนักเกิดมาบ้าน คือเลยกาโนยก
โอ้ทางน้องเมย์ เก็บไม้เก็บตอกพ่อพี่น้องเอ้ยน้องเมย์น้องไม้
ผ้าบ่ได้ถือมาเนาะ
ผ้าบ่
แม่น
เก็บเอานี่ นี่เป็นแป้นเป็นยังนี่ฮะอ้อ เดี๋ยวแดดอ่อนจะพากันเอาเสียมมาเคลียร์ นี่แล้วเอาเอาไป เออ เจ้ากินน้ำแล้วก็หาออกกำลังกาย
ก็อาจารย์พา
เอ้านี่จะได้เริ่ม ฮะ แล้วในผ้าเราลืมผ้าจะมีบ่
อืม <laughs>
ว้ายบ่เมื่อแล้วคำเลย
อืม
ใส่เสา
พี่น้องเนาะ
เพิ่นเอิ้นเสาดั้งบ่
ทาง
เฮาอยากรู้เฮาก็ถาม ถามก็บ่จักได้
อืม พี่น้อง กำลังเทคานทางนี้ เอาเปิด เฮ้ย
ค่ะพูดดีได้ค่ะสิเป็นหยังดีได้แน่
อ่า
กินแล้ว
โดยอ่ะสบายดีทั้งวาสีเด้อ เออว้าเพิ่น
นี่ค่อยนางงามค่อยงามค่อยนางนะ
โอ้ตะหมอบตอบขาเนาะ
แสดงว่าเขา
ไง
โอ้ยเอ้าสบายดี
บ่ได้เข้ากล้องมันนะ เขาบ่ล้มกล้องนะ
<laughs> โอ้ยพากันย่านกวดอันอิหยังน้ำเป๊ปซี่บ่ ไปหายเข้าในน่ะ
โอ้ยสิ
โออิชิ
ฮะ แป๊บซี่
โอ้เป๊ปซี่ พากันย่านพ่อแม่พี่น้องเอ้ยย่านมันแตก <laughs> เออแต่ฮ้อนแฮงพ่อแม่พี่น้องโอ้รถไปเด้มาพุ่นน่ะ
มันห่อนแห้งกระตุกมันก็เลยบุ่ม
โอ้พ่อแม่พี่น้อง ช่วง แดดเนาะฮ้อนก็ฮ้อนอ้าวก็อ้าว
แม่อยู่แต่น้ำอารมณ์นะ มันปูนะ
อืมพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ทางสร้างเพิ่นก็บ่ไหวเนาะฮ้อนแดดฮ้อนนายพ่อพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็ พอได้แต่ดีว่ามีตูบน้อย
เป็นน้ำอารมณ์
อ่าเป็นได้บ่สิฮ้อนบ่
ฮ้อนสนอนได้มื้อนี้
ฮ้อนหลาย โอ้ทางสร้างเพิ่นก็เที่ยวกิน
เขาอยากกินของเผ็ด
ไปใครแต่มีมีลมไว้หนึง
แต่น้ำ แม่นแม่น
เย็น จ้อย
อืมฝน
อารมณ์ไม่ตูบนี่โว้ย พุ่นแหละอยู่ป่าพุ่นแหละ
แม่นแม่น ฮ้อนแฮงคือว่าน่ะ กินข้าวกินน้ำบ่สิ
กินได้ข่อยกินข่อยมาน้ำดังหมู่เด้
อืมกินมาแล้ว
เลย
อ้ายมีแต่ข่อยเด้อแถวท้องแห้ง
ยังไม่ได้กิน
ยังแล้ว
อ้าว
<laughs>
เบิดอยู่บ่เข้าสร้างเลย
ไส
ยังอยู่
โอ้ยยังแต่ข้าวกับบ่มีคือเก่าแล้วเจ้ามันต้องมีกับเด้เว้าสิ
เอ้า ว่ายัง ว่ายังทันได้กินข้าวอ่ะเนาะ ว่ายังไงนี่
<laughs> คือบ่ว่ามีกับ <laughs> อ่า
แต่กับข้าวบ่มีนะ
ข้อยก็ถือมาอยู่ข้อยก็ได้ ถือมาได้ <laughs> ทางน้องเพิ่นก็อารมณ์ดีได้เนาะ
โดย คือว่าเนาะคือว่าอารมณ์ดี
แม่นอารมณ์ดี <laughs> เป็นหยังคืออารมณ์ดีแท้นี่ฮะฮะ ต้องสร้างเพิ่นมาค้นหยังเด้นะ
คนดิ่งคน
โอ้ ให้โกนรถโกนรางผู้พี่น้องเอ้ย เอ้อผู้ ไปเบาสีเอ้ยข่อยก็ไปเลาะเบิ่งสร้างเพิ่นเฮ็ดเรือนของน้องเมย์น้องมายก่อนเด้อ
โดยโดย สบายดี
โดยโดย เอ้อพี่น้องเอ้ย เลาะเบิ่งอีกก่อนเนาะ ตอนช่วงอ่าบ่ายๆพ่อพี่น้องเอ้ยทางสร้างเพิ่นก็เฮ็ดเรือนของน้องเพิ่นเนาะ อืม
เจ้าต้องเอาเสียง
ทางสร้างมันก็เฮ็ดเรือนเฮ็ดซานคือว่าแหละพ่อพี่น้องเอ้ย โอ้ เอายังน้องมีน้องไม้ เสียม เด้ล่ะสูเสียมทั้งนั้น อืม น้องไม้ มีของดีมีน้อย นี่ของดีหายากนี่ ฝอยๆนี่ ใส่กระจอกน้อยใช้น้ำ <laughs> สมัยแต่ยังน้อยเด้เนาะมักแท้ๆได้อันนี้ พี่น้องเอ้ย อืม อืมทางนั้นก็เพิ่นพี่น้องเอ้ย โอ้โห ทางสร้างเพิ่นขึ้น ตาหรือว่าตี อืม ฮ้อนพ่อพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็แบ่งงานกันเฮ็ดเนาะพ่อพี่น้องเนาะ อืม เพิ่นก็ใส่กิ่งใส่งาพ่อพี่น้องเอ้ย กระดิ่งงาตั้งเที่ยงเนาะ อืม
โอ้ยเจ้าก็โยนแนวใดสร้างเพิ่นสิได้ก็แล้วเนาะ
โอ้ แป๊บเดียวเนาะ อืม
เอ๊ะยังได้เฉยวะ ยิ้มชูแหละ ว่าจะไปเอาหน้ารถไปหาหมองหน้าชนพบได้เห็นมาแล้วฝากก็ได้กัน ห่วงเลยเนาะพาไปหาเงินหาคำ มีรถ ไปบ่ได้อีก เอาแบบมีหมดจอดลมจอดว่าเนี่ย
เพิ่นก็เริ่มอ่าทางสร้างเพิ่นเริ่มตั้งร่างแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเพิ่นก็สิเอาไม้แล้วก็ทำหลังคาพ่อพี่น้องเอ้ย อ่าถือว่าไวอยู่เนาะพ่อพี่น้องเนาะที่ว่าสาวนวลสังเกตเพิ่นเฮ็ดพ่อพี่น้องเอ้ย รถทางสาวบุญเพิ่นไปจอดอยู่ห่มพ่อพี่น้องเอ้ย อ่าฮ้อนแรงคือว่าแหละเนาะ
เทปรับเอาระดับ ดินนะดินที่ชื่อนะเทปรับระดับดิน
เอาไปเลิกน้ำเย็นเลยที่พาไปฟังนั่น
อืม
อยู่ฟังนี่ก่อน
น่าเตือน
พี่น้องเอ้ยตัดภาพมามาเบิ่งสร้างทางนี้เนาะ อืม กำลังตัด อ่า
พี่วีให้ข่อยพี่ ตามเคยเด้อตื่นนอนมาออกมาแต่เช้าและเตรียม
ทางสร้างเพิ่นก็มามุมนี้เลยพ่อพี่น้องเอ้ย อืม
ถ่ายคลิปไปเพิ่มนะ
วู้เป็นตาย้านเนาะอันนี้ หยังเด้บาด <laughs> ตัดถึงบนแขงบ่ <laughs>
ได้นะครับ
หลังโป้งโลด
นี่นะ นี่นะ แปดสิบเก้าบ่
อืม
หรือเท่าไหร่แปดสิบเก้าหรือเก้าสิบเก้า
อย่าลืมกับที่
ไปเลย
เมื่อล่างจอก
แปดสิบเก้าดี
เมื่อน้ำมาล่าง
เก้าสิบ เก้าสิบแปดสิบเก้าดีดีละ
<laughs> อะไรเนาะสร้างบัดนี้ สับสนกันเลย
คือปลายไร บาบาเพราะว่าบาไปเก้าสิบเก้าบ่เอาออกนี่เอาหนึ่งได้หนึ่ง
<laughs>
มามันต้องทำสาม
เดี๋ยวมันเส้นหนึ่งจะว่า เพราะว่ามันนั่นน่ะอีกเส้นหนึ่งมัน
ต่อไปนี่ขายเห็ดครับเออหาว่านจนซา
ตัดเอาอีกเส้นหนึ่งครับ นี่มันเพราะว่าตัวนี้มันสูงมันมันมันนั่งมันบาตัวนี้เด้
เมื่อวานนี่จะว่าแม่บุญเบื่อพักกันยัง
ออกเส้นหนึ่ง
พักยังวานนี่ ดูนะเมื่อสุดท้ายวานต้องไหว้เบื่อแม่บุญวานนี่ ไว้ บุญนะ ตากแดด มันจีมาโทษ อ๋อเราอยากเรือมัน เจ็บหัวแห้งเมื่อวาน แดดแห้งมันอยู่ว่ามันแดดมันบ่ได้มันบ่ได้เหงื่อเลยเมื่อวาน บ้านนะภาษาบ้านเราเขาเอิ้นเฮ็ดขี้หาก
นี่พี่น้อง
ใส่หม้อ หม้อใส่ถุงยางนะ ห้องสมัครอย่างนี้ เจ้าก็คือฝันอะไรเองนี่บ่เกี่ยว ฮะ มันคือฝันเลย อย่าบอกอย่าบอกบ่คือฝันอยู่บ่บ่บ่ เคยฝัน สาบานมีคนมาเฮ็ดเรือนผู้หนึ่งเป็นเรือนมันบ่เคยฝัน บ่ คนเฮาบ่มีมันบ่ได้คือ อ่าเห็นบ่
โอ้ <laughs> หลุดมือเด้
อันนี้ ขนาดเอ่ยชื่อขึ้นมาชื่อ
นั่นลนอันนี้ลนระวัง
เออ
ยังลง
ระวังเด้อ ผู้อยู่ข้างลุ่มเนาะ
เออยังลมเลยระวัง
เปาะโดดโอ้ย
ขนาดเอ่ยชื่อมันขึ้นมานี่ทำนั้นมันกลัวนี่อีก
สักลอกๆโลดแหล้วเปาะก็ได้ <laughs>
อยาก สำหรับอย่างนี้เนาะ อ้าวว่าจะเอายามาให้ข่อยเมื่อวานนี่ นั่นแล้ว บ่มื้ออื่น เด้ออย่าลืมเด้อใส่ใจนี่จังหน่อย ต้องให้มันเซาเด้ยันแม่นเป็นมาบ่ได้เด้อค่ะ
เฮ้ย มันขาบกินปลา
อืม เว้ากันหยังเด้อยู่ทางนี้เนาะโอ้โอ้โต
อ่าโดยสบายดีสนวน
เฮ็ดหยังเด้นี่
โอ้ยกำลังนั่ง
กิ๊กหากิ๊กบ่
กำลัง
มาค่ะ
ตัดคลิป <laughs> ตัดคลิปสนวนเอ้ย
<laughs> โดยโดยอ่าจั่งใดกันบัดนี้เว้าพืชกันบ่
<laughs> พูดกับโซเชียลอยู่บัดนี้
อืมอารมณ์ดีเด้ทางน้องเพิ่นมื้อนี้เพิ่นดีใจได้บ้านหลังคาใหม่บ่ฮะ
แม่ โดย
ดีใจอยู่บ่
โดยดีใจ
อืมดีใจนำเด้อ
โดย
อ่ะ
<laughs>
อ่ะเดี๋ยวค่อยอั่นไปหาตัดคลิปต่อเด้อสนวนไปสาดแบตนำก่อนหาเจ้าหน่อยสิถ่ายคลิปบ่ได้อีกได้อข้อยก็ได้ให้เจ้าตามสบายเด้อ
โดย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  โดย แม่นแม่น โดยอืม
มามาตอนเที่ยงบ่ทัน
อารมณ์ดีหยังมื้อนี้
โดย
ฮะ
ยิ้มซื่อๆโดย
โอ้ยิ้มซื่อๆ อืมแบบนี้ล่ะสุดยอด <laughs> เฮ็ดหยังน่ะบ่หยังน่ะ
โดยสุดยอดเลย
เอ้าเอ้าหยังน้องเมย์หยังก็
ปวดเหี่ยว
ปวดถ่ายเบาบ่
โดย
อืมพู้นแหล้วอีหล่ะเข้าห้องน้ำพู้นแหละป่าพู้นอื
เซาเซาเหี่ยวเลย
ม เอ้าคือว่าซั้น
เอ้า
<laughs>
เราเว้าบ่เป็น เราเว้าภาษาบ้านนอก
เอ้าพูดจาแต่ภาษาในเมืองบ่
ภาษาบ้านนอกแล้วปวดเหี่ยวนะ
อืมในเมืองเด้ซะ
บ่รู้ในเมือง
เพิ่นเอิ้นว่าแนวใดน้องมาย
หว่างกี้นี้เดะ สำนวนเว้าหั้น
ถ่ายเบา
เข้าห้องน้ำ
อืม เข้าห้องน้ำปวดถ่ายเบาปวดหนักปวดเบา <laughs> เอ้อเนาะหยังน้อบัดนี้ <laughs>
สำนวนก็เตรียม เตรียมแล้วบัดนี้ เตรียมมือแล้ว
โอ้ยจักว่าแนวใดเดะอา
คันสิแล่น
อืมอ่ะจั่งใดก็ทางน้องเพิ่นปวดถ่ายเบาพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ตอนแรกว่าสิมาทันช่วงเที่ยงแล้วพอดีมาแวะพุ่นแวะพี่เลย
อ่ะให้ทางเจ้า
คันว่าเราสิมาทันผัด
ไปถ่ายเบาเด้อล่ะเด้ออั้นไว้บ่ดีเดะ
คันเราสิมานี่แล่นหั้นมันแบบบ่ไหว
เด้อท้องน้อยสิแตกแล้วก็มันเสียแล้วก็อักเสบเพิ่นเว้า
เราต้อง
เออจั่งใดก็ปวดถ่ายเบาไปโลดเด้อ
อืม
โดย
โดยอ่ะทางเอื้อยก็สิได้ขอจบคลิปแล้วล่ะอ่ะสบายดีล่ะ
ข้อยก็อยากไปอยู่แต่มัน
โดย
มัน
โดย
แม่นมันทั้งขี่รถคือเก่า
อ่ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็สิประมาณนี้ล่ะเนาะทางสาวนวลก็
คือเก่าแต่หม้องเก่าเพิ่นว่า กินบ่ทันเบิดบ่
สิได้ขอจบคลิปก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ยลุ้นกันอีกคลิปต่อไปเนาะว่าทางสร้างเพิ่นเฮ็ดฮอดไสพ่อพี่น้องจั่งใดก็รับชมกันต่อๆไปเนาะพี่น้องเนาะโดยอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ทางสาวนวลก็สิได้อำลาพาจากทุกๆคนไปก่อนไว้พบไว้พ้อสาวนวลคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดี